ค่ะทุกคนจะกับน่ายแล้วนะคะก็คือคลิปนี้นะคะน่าก็นะจะมาทำ question mark ก็คือคำตอบคำถามนะคะสำหรับคนที่อยากเรียนภาษาฮินดีนะคะอาบกีัเรองี้จูฮินดีมายถอินเดียนหรือภาษไทย l a n g ปรน่านี่ศึกษา่ะท่้ที่นี้ีนี้ที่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 นี้ท่นี้ที่นี้ที่นี้ี่นี้ที่ี้ท่กี้ที่นี่นีลที่น่ทนท ยังไงคะแบบว่าตื่นได้นิดนึงเวลาทําวิดีโอนานๆที่จะได้ทำเนาะก็คะก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเป็นกําลังใจให้หน้าด้วยนะคะยังอาจจะแบบมือใหม่เนาะก็คือยังไม่ค่อยเข้าที่สักเท่าไหร่นะคะ Maybe m e i a the uh like uh, new in this so ถาเกว่าคุยกับใรที่ไม่รช้ยังจะตูดะไรก็ไดยากุหคอมเมนต์กันนยน คอมเมนต์กันทีเดียวค่ะวันนี้นะคะอย่างที่แจ้งไปนะคะว่าเราจะมาทำเป็น question marks กันนะคะว่าเราจะพูดอะไรบ้างนะคะก็เดี๋ยวยนี่ก็จะเริ่มทีละอย่างทีละอย่างให้ทุกคนนะคะว่าจะต้องมีอะไรบ้างนะคะเราก็จะเริ่มจาก question mark นะคะว่า what is this ก็คืออันนี้คืออะไรนะคะเยีกยาแหย่เยียกยาแหย่เยียกยาแ,ยยาแกกหย่ uh where is โว่ก่หาแว่กี่าเขาไปไหนเขาอยู่ไหนนะคะเยกตนเแเย่กิตนเอกแหอันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะับ่แค่ไหเย่อันนี้อะไรนะคะอันนี้อะไรนะคะกีตนกเหกิตนกกีตนกหกี่คน กี่คนนะคะอันนี้สําหรับการใช้เวลาที่แบบว่าเข้าไปที่พวกร้านอาหารหรือโรงแรมนะคะเขาก็จะถามกิตเตนเนโรแคระกิตเตนเนโรแคระจะเร็วนะคะกิตเตนเนโรแคระกิตเตนเนโรแคระกี่คนนะคะคุณมาจากไหนอับกาเซไอโบคุณมาจากไหนอับกาเซไอโบนะคะถ้าคุณจะบอกว่าคุณพูดอะไรนะว่าไงนะ ว่าไงนะอาบนี่แก่กาฮะอาบนี่แก่กาแก่อย่างเงี้ยนะคะว่าแก่ก่าฮะสียงสุดน่อยว่าแก่กาฮคุณพูดอะไรนะแก่กาฮะอาบแก่กทำเตะอาบแก่กะคุณทำอะไรอาบแก่ก่าเตะทำานอะไรนี่นะคะอาบแก่ก่เตะแก่ก่จะเกิดอะไรขึ้นอ่ะแก่ก่จะเกิดอะไรขึ้นอ่ะแก่ก่าจ่อะไร นะคะก็คือจะเกิดอะไรขึ้นอะไรก็แล้วแต่น,นะคะแกเดคาแกเดคาคุณเห็นอะไรแกเดคาแกเดคาคุณเห็นอะไรคุณเห็นอะไรแกเดคาก้อนอายอก้อนอายอใครมามก้อนไอ้อสมมติจะถามใครก้อนอายอนะ,คะใครมาก้อนแห่ ก้อนแหะเขาคือใครนะคะก้อนแหะเขาคือใครนะคะยี่ห์ให้เมรีเฮลป์นี่คือลูกสาวเลยนะนะคะ he's my helper โอเคเกี่ยวกับเกิดอะไรขึ้นก็เหมือนกันค่ะเกิดอะไรขึ้นนะคะเกียร์ลิคเรฮิวเกีลิครเขียนอะไรอยู่จ้าก็คืออาจจะแบบเขียนอะไรอยู่ก้วแต่ก็จะถามเขาว่าเอ้คุณเขียนอะไรอ่ะ คุณเขียนอะไรคุณเขียนอะไรนะคะอาจะลิกเรฮิโวเขียน means ลิกเรฮิโวที่นี่ที่ไหนเยก้าฮ่าเห้ที่นี่ที่ไหนเยก้าฮ่าเห้เกิดอ,อะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเจ้าวัวเจ้าวัวเกิดอะไรขึ้นเจ้าวัวเจ้าวัวเมืม่อ กับซี่เมื่อไรกับซี่มาเมื่อไรมาเมื่อไรกะปอิมกะปเก๋กะปเกมาเมื่อไรมาเมื่อไรกะปเกกะปเกมกะปเก तो आप तो ये सब चीज़ें बहुत बेसिक हैं जो आप जान सकते हैं बात कर सकते हैं अनिखा बिल्कुल बेसिक बेसिक ना खा आ, थी थी जा रो वाए ना खा कॉ को खौफा कोई खाया नहीं ना खा आज का जो बेसिक है अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना नहीं भूलना और प्लीज़ हमारी वीडियो को आगे बढ़ाने के लिए नहीं भूलना ठीक है अब वीडियो एम शुरू से एम तक देखना तब आपको समझ में आएगी और प्लीज़ आप नोट नहीं करना आप अगर बोलते जाएंगे देन आपकी आ, जो क्या बोलते हैं आपकी प्रैक्टिस होती जाएगी ओके ये मेरी हेल्पर और मैं हूँ रीना थैंक यू फॉर वॉचिंग खो कर्नमान न खा सँल कैंडो का देता यूट्यूब भी खा खा खोफकमा ने तो फोन लव यू ऑल गुड बाय बाय